ข้าวจ้าวหิวน้ำเหรอสวัสดีค่ะเออเก่งเก่งเก่งอีกข้างนึงสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะจะเอาขวดน้ำแม่ไปไหนเนี่ยจะไปเล่นไม่ได้ ของแม่กินอยู่ รู้ยังเออดูทำหน้าดิดูทำหน้าดิ <laughs> ดูทำหน้าทำหน้าอ้อนทำหน้าอ้อน เออเฮ้อทำหน้าอ้อนเหรอลูก โอ้ยเอ้ยหน้าใหญ่ตกใจหมดเลย เอ้ย เออโผล่หน้าขึ้นมาตกใจหมดเลยสวัสดีค่ะ ขอมือแม่ก่อนสวัสดีค่ะ เออจะเอาขวดน้ำไปไหน ไม่ได้ของแม่กินอยู่จะเอาไปเล่นไม่ได้ลูก เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมอันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สักสับตะไคร้ <laughs> ใบมะกรูดให้น้องข้าวจ้าวด้วยนะคะ เดือน family ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เออเก่งเก่งเก่ง